เด็กหญิง นิยาย
ในฐานะภรรยาเอก บทที่ 13 หวินซือฟังคำพูดเหล่านั้นผ่านหู นางรู้ดีว่าวาจาที่กล่าวมาหาใช่ใจจริงของสามี เขาก็เพียงต้องการผลประโยชน์จากตนในฐานะภรรยาเอกเท่านั้น ท่านพี่ พวกเรามิได้รักกันมาตั้งแต่แรก อีกทั้งคนที่ท่านต้องการแท้จริงแล้วก็หาใช่ข้าไม่ นางเอ่ยพลางถอนตัวออกจากอ้อมแขนแกร่ง ดวงตากระจ่างเผยแววโศกเศร้าที่แค่เห็นก็ปวดใจไปด้วย สิ่งที่อวิ๋นซือต้องการจากสามีผู้แสนดี เวลานี้ก็คือความรู้สึกผิดเท่านั้น หากเรื่องราวพวกนี้ไม่เกิดขึ้น ซือเอ๋อก็คงยังรั้งอยู่ต่อทว่าทุกอย่างดำเนินมาถึงขั้นนี้แล้ว จะให้ข้าอยู่กับท่านอย่างหวานชื่น เพื่อหลอกตนเองไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือเจ้าคะ ขอแค่พวกเราลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปเสีย ทุกอย่างก็จะกลับไปเป็นเหมือนดังเดิม ถึงแม้จะรับหลินเอ๋อเข้าเรือนมา นางก็ไม่มีผลกระทบต่อฐานะฮูหยินใหญ่ของเจ้าเป็นแน่ คำพูดที่เอ่ยมาทั้งอ่อนโยนและปลอบประโลมไปในตัว แววตาที่สบมองมานั้นแสดงออกถึงความหนักแน่น ทว่าอวิ๋นซือกลับล้อมหัวเราะหยันในใจ ขนาดนี้แล้วอีกฝ่ายก็ยังคิดจะใช้ประโยชน์จากนางจนถึงที่สุดอยู่ดี หลันชิงคิดว่าอวิ๋นซือผู้นี้โง่งม ขนาดรู้ไม่เท่าทันความคิดของเขาหรือไม่สั่นคลอนหรือกระทบต่อฐานะภรรยาเอกอันใด แต่ละประโยคที่เอ่ยออกมาช่างเป็นวาจาเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวยิ่งนัก ขนาดยังไม่ได้เข้าสกุลหลัน ซูลี่หลินยังคิดทำลายชีวิตนาง แล้วถ้าเข้ามาแล้วมีนางขวางทางขึ้นสู่ตำแหน่งฮูหยินใหญ่ มีหรือที่อีกฝ่ายจะยอมรามือไม่วางเล่ห์ใส่ ที่สำคัญด้วยความรักและความลำเอียงของคนตรงหน้าแล้ว นางไม่เชื่อว่าถึงเวลานั้นตนเองจะไม่กลายเป็นลูกมะพร้าวนิ่มในมือซูลี่หลิน พวกเราสองคนวาสนามิอาจเชื่อมต่อกันแล้ว นั่นคือเรื่องจริง อีกอย่างใช่ว่าข้านั้นไม่ล่วงรู้ถึงจิตใจของท่านนะท่านพี่ แท้จริงแล้วที่ฐานะฮูหยินใหญ่จะไม่เปลี่ยนแปลง หาใช่เพราะอวิ๋นซือผู้นี้ไม่ แต่เป็นเพราะซูลี่หลินต่างหากเล่า นางกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ทุกถ้อยคำล้วนเอ่ยเน้นย้ำตรงจุด เดิมทีคิดประเมินยางอายบนใบหน้าสามีต่ำไป ไม่คาดมาก่อนว่าเขาจะหน้าหนาได้ขนาดนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องถนอมน้ำใจกันอีกแล้วกระมัง เพราะหากข้ายังเป็นภรรยาเอกของท่าน ซูลี่หลินก็จะได้รับผลกระทบจากคำของผู้คนน้อยลง อีกทั้งฮูหยินผู้เฒ่าก็จะไม่ถึงขั้นแตกหักกับนาง เนื่องด้วยอย่างไรเสีย คุณหนูซูก็ตั้งครรภ์ทายาทสกุลหลันแล้ว วาจาถูกกล่าวออกมาตามตรงไม่อ้อมค้อม หลันชิงฟังแล้วขมวดคิ้วดำดกเป็นปมแน่น ดูท่าว่าภรรยาตัวน้อยจะเดาทางออกหมดเลยสินะ เขาคงโน้มน้าวนางให้สำเร็จได้ยากเสียแล้วกระมัง ใช่ว่าตัวข้าจะไม่ล่วงรู้ถึงความคิดของท่าน แต่ที่ผ่านมาระหว่างพวกเรามีสมดุลที่ดีต่อกันมาโดยตลอด แม้ไม่รักแต่ก็มิได้เหยียบย่ำ อีกทั้งยังให้เกียรติ ถ้าไม่เพราะหญิงที่ท่านรักคิดทำร้ายข้าก่อน มีหรืออินซือจะเลือกทางเดินเช่นนี้ ทุกถ้อยคำที่ดังออกจากปากจิ้มลิ้มล้วนมีผลให้ใบหน้าของหลันชิงขรึมลง ดวงตาเรียวคม มองใบหน้าคนเคยร่วมเตียง พลางนึกตระหนกอยู่ในใจน้อยๆ นางรู้ทุกอย่างหมดแล้วอย่างนั้นหรืออินซือคลี่ยิ้มอีกครั้ง มองท่าทางตกใจของสามีตรงหน้าด้วยความรื่นรม หลันชิงคงมองว่านางเป็นภรรยาผู้โง่เขลาสินะ จึงไม่ทันนึกมาก่อนว่านางจะเดาความคิดที่เขาซ่อนเร้นไว้ได้ถูกต้องขนาดนี้ สมดุลระหว่างพวกเรามันพังทลายลง ตั้งแต่วันที่ท่านคิดใช้ข้าเป็นตัวแทนซูลี่หลินแล้ว เดิมทีข้าเองก็หาได้โกรธแค้นอันใด แต่ที่ให้อภัยไม่ได้ เพราะท่านคิดใช้ข้าเป็นตัวแทนผู้อื่นโดยไม่ใส่ใจ หลันชิง ท่านเป็นพ่อค้าย่อมต้องคำนวณทุกสิ่งให้มีกำไร จึงไม่เคยคิดถึงความรู้สึกของผู้อื่น แต่ข้าอินซือคือมนุษย์ผู้หนึ่ง ย่อมมีความรู้สึก นางเหลือบตามองตรงมาที่เขาอีกครั้ง หลันชิงพลันอึดอัดในอก บอกไม่ถูก ท่าทางและคำพูดที่แสดงออกมานั้น ล้วนกรีดแทงความรู้สึกคนฟัง ให้แทบหมดเรี่ยวแรง ท่านรู้ว่าหญิงคนรักของท่าน จงใจใช้อินหานมาทำให้คนดูถูกข้า และรู้เรื่องทุกเรื่องว่าคนที่บงการซูเจียนคือซูลี่หลิน ที่สำคัญคุณชายรองซูที่ท่านบอกว่าลงโทษไปแล้วนั้น แท้จริงแล้วยังอยู่ดีที่เจียงหนาน ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในเหมืองพลอยสกุลหลัน นางมองสามีด้วยสายตาเย็นชาอีกครั้ง ก่อนจะเอ่ยคำพูดตอกย้ำเพื่อกรีดลึกลงในใจผู้ฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำก็เพื่อปกป้องสตรีที่ตัวเองรัก โดยหวังใช้ข้าหวินซือเป็นโล่ให้นางคำพูดที่เอ่ยมาทั้งหมดล้วนต้องการรั้งให้ข้าอยู่นั้นก็เพราะหากข้าจากไปคนที่จะลำบากคือญาติผู้น้องที่ท่านทนุถนอม เขาเพียงนั่งฟังอย่างนิ่งเงียบส่วนนางเองก็ไม่คิดกล่าวสิ่งใดต่อสายตาสองคู่สบประสานกันอยู่เนิ่นนานในที่สุดหวินซือจึงเริ่มเป็นฝ่ายขยับขึ้นก่อนมือเล็กยื่นส่งพู่กันที่จุ่มหมึกเรียบร้อยแล้วให้สามีผู้ที่กำลังจะกลายเป็นอดีตของตน หลันชิงรับมันมาถือก่อนจะขยับปลายอ่อนนุ่มลงจดบนกระดาษสีสะอาดตาในความรู้สึกของเขายามนี้พู่กันอันน้อยที่อยู่ในมือราวกับมีน้ำหนักส่งมาที่ใจนับพันชั่งหลันชิงไม่รู้ว่าความอาลัยอาวรณ์นี้คืออันใดทว่าที่คิดมีเพียงเสียงตอกย้ำจากในหัวว่าให้รั้งคนตรงหน้าไว้ พวกเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมที่ผ่านมา ไม่ได้เลยจริงหรือซือเอ๋อ หวินซือฟังแล้วเผยรอยยิ้มหวานล้ำนางเอ่ยคำพูดเป็นประโยคด้วยน้ำเสียงซื่อตรงที่สุดเท่าที่เคยกล่าวกับเขา ท่านพี่ ท่านเองก็หาใช่รักใคร่ใยดีอะไรข้าเช่นนั้นก็อย่าได้เหนี่ยวรั้งซือเอ๋อผู้นี้ไว้เพียงเพื่อใช้ประโยชน์เลยข้าเหน็ดเหนื่อยแล้วเจ้าค่ะพูดจบนางก็เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยขึ้นมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงอันเด็ดเดี่ยวที่คนฟังมิอาจไม่กระทำตามด้วยรู้ว่าต่อให้เหนี่ยวรั้งเพียงใดก็ไร้ประโยชน์เสียแล้วสายใยเส้นสุดท้ายของสามีภรรยาที่เขาคิดใช้กับอีกฝ่ายพลันถูกตัดขาดลงด้วยประโยคถัดมา จำได้ว่าท่านพี่เคยสัญญาเอาไว้ว่าเมื่อถึงวันเกิดหากน้องปรารถนาสิ่งใดจะมอบให้ตอนนี้ถึงวันเกิดครบรอบ17ปีแล้ว ท่านพี่ซือเอ๋อต้องการหนังสือหย่าจากท่านเจ้าค่ะ คำสัญญาที่เคยเอ่ยกับนางบัดนี้ถูกนำมาเรียกร้องและของขวัญที่นางปรารถนาก็คืออิสระที่จะโผบินไปจากเขาหลันชิงนิ่งเงียบไปเนิ่นนานในใจข่มความผิดหวังไว้ไม่ให้แสดงออกมาความเงียบปกคลุมในห้องหนังสือเนิ่นนานสายตาของคนที่อยู่ในห้องก็สบประสานกันโดยที่ไม่มีใครคิดหลบลี้ก่อนที่มือหนาจะค่อยๆตวัดชื่อลงบนกระดาษอย่างเชื่องช้านั่นคือสัตย์วาจาของเขาในเมื่อนางเอ่ยทวงก็พร้อมจะมอบให้แต่ความรู้สึกข้างในนั้นแสนจะหนักอึ้งอะไรบางอย่างกำลังร่ำร้องบอกว่าตนจะต้องเสียใจในภายหน้าทว่าศักดิ์ศรีที่พึงมี ทำให้หลันชิงไม่คิดรั้งการกระทำกลับคืน หนทางของสตรีที่หย่าร้างมีน้อยเสียยิ่งกว่าน้อย เขาไม่เชื่อว่าเมื่อใจเย็นลงแล้วต้องเผชิญกับปัญหาที่ตามมา คนตรงหน้าจะไม่ย้อนกลับมา ข้าจะชดเชยทรัพย์สินให้แก่เจ้า อนาคตเจ้าจะได้ไม่ต้องลำบาก แม้เป็นผัวเมียกันเพียง2 ปี แต่นางก็ปรนนิบัติเขาด้วยดีเสมอมา ในเมื่อหย่ากันแล้ว หลันชิงก็ไม่อยากให้อีกฝ่ายต้องลำบาก เพราะรู้ดีว่าใต้เท้าอินคงไม่คิดดูดำดูดี บุตรสาวคนนี้แน่ ดังนั้นในช่วงที่นางยังอยู่นอกบ้านสกุลหลัน เขาควรมอบทรัพย์สินให้ภรรยาติดตัวไปเสียหน่อย อินซือฟังแล้วหัวเราะในใจ หลันชิงกำลังคิดชดเชยความรู้สึกผิดในใจตนเอง และพยายามจะซื้อใจนาง เขาคิดหรือว่าจะสามารถแทนกันได้ ร่างบางคว้าหนังสือลงน้ำยามาโบกพอให้หมึกแห้ง ก่อนจะม้วนสอดไว้ในแขนเสื้อ พร้อมรอยยิ้มพึงพอใจ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว สิ่งที่นางต้องการจากเขาก็มีแค่อิสระ สำหรับข้า มิต้องการของชดเชยจากนายท่านหลันสักตำลึงเดียว เพียงหนังสือหย่าฉบับนี้ก็ถือเป็นของขวัญที่ดีที่สุดแล้ว แม้จะเทียบไม่ได้กับการที่ท่านจงใจใช้ข้าเป็นโล่ หรือปล่อยคนที่คิดข่มเหงข้าให้ลอยนวล คำพูดที่เอ่ยออกมาทั้งเน้นและย้ำ ไม่มีถ้อยคำใดที่ไม่จงใจ ใบหน้าหลันชิงพลันค้ำลง แต่มิอาจเอ่ยปากพูดสิ่งใดได้ เพราะทุกอย่างที่อีกฝ่ายกล่าว คือความจริงในทุกเรื่องราว ปิ่นซือไม่คิดต่อล้อต่อเถียงกับเขาให้ยืดเยื้อ นางมองใบหน้าอดีตสามีอย่างลึกซึ้งอีกครา ภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้น ราวกับสายน้ำหลาก 3 ปีก่อนนี้ ในจวนเสนาบดีกรมคลัง นางถูกหวินหานหาเรื่องผลักตกสระน้ำ และในช่วงเวลาที่คิดว่ากำลังจะต้องตายนั่นเอง ชายหนุ่มรูปงามราวกับเทพบุตรก็มาช่วยเอาไว้ หวินซือประทับใจอีกฝ่ายไม่น้อย และเมื่อได้พบเจออีกหลายครั้ง นางจึงแอบมีใจให้อีกฝ่าย เช่นนั้นแล้ว เมื่ออายุ 15 ปีเต็ม หญิงสาวจึงได้ตกลงใจยินยอมแต่งเข้าบ้านสกุลหลัน แรกเริ่มเดิมทีคิดว่าเพราะสามีในอนาคตพึงพอใจในตัวนางเช่นเดียวกัน หวินซือจึงยินยอมละทิ้งชื่อคุณชายไห่ถัง พาตนเข้าสู่วังวนของการเป็นฮูหยินใหญ่ เพราะนางรู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็ว บิดาผู้มักมากต้องบังคับให้แต่งกับบุรุษคนใดคนหนึ่ง เช่นนั้นสู้แต่งให้คนที่พึงใจไม่ดีกว่าหรือ ทว่าในอีก3 วันของการแต่งงาน นางก็ได้รู้ถึงความจริงอันโหดร้าย ท่ามกลางแสงจันทร์ส่องสว่างงดงามตา หนุ่มสาวผู้สมกันราวกับกิ่งทองใบหยก ยืนพอดรักกันอย่างไม่อายฟ้าดิน อยู่บนสะพานกลางดึกในราตรีหนึ่ง เดิมทีแล้วหวินซือคิดจะหลบเลี่ยงทั้งคู่ ทว่าพอเห็นใบหน้าฝ่ายชาย นางก็ต้องยืนอึ้งไป นั่นคือว่าที่เจ้าบ่าวของนางมิใช่หรือ ฝ่ายหญิงเอ่ยถ้อยคำรำพัน คล้ายตัดพ้อต่อว่าฝ่ายชายหรือก็ง้องอนปลอบประโลม ถ้อยคำที่ได้ยินนั้นกระจ่างแจ้งใจ หวินซือฟังสามีในอนาคตของตัวเอง บอกให้สตรีที่รักรอไปก่อน วันหนึ่งข้างหน้า เขาจะหาหนทางรับคนรักเข้าเรือน ประหนึ่งโลกที่เห็นว่างดงามพลันแตกสลาย ความหวังที่เคยมีเลือนราง เลื่อนลอยหายวับไป นางกลับถึงจวนเสนาบดี พลางที่ยิ้มหยามหยันตนเอง มารู้ความจริงเวลานี้ก็ทำอะไรได้ยากเสียแล้ว อีกอย่างด้วยมารดาไร้ครอบครัวหนุนหลังดังเช่นอดีต อย่างไรการแต่งงานในครั้งนี้ก็มิอาจยกเลิกได้ หญิงสาวหลับตาลง พลางคิดตัดสินใจเด็ดเดี่ยว เรื่องราวเหล่านี้ไม่มีผู้ใดบอกได้ว่าใครถูกหรือผิด เพราะความรักนั้นห้ามกันไม่ได้ แต่ในเมื่อพวกเขาสองคนรักกัน นางก็จะเว้นทางเดินไว้ให้ ยาระงับการตั้งครรภ์ถูกตระเตรียมมาพร้อมในวันส่งตัวเจ้าสาว นางเข้าห้องหอด้วยความหวังที่ว่าขอแค่ให้เกียรติกันและกันเท่านั้น และเมื่อใดที่เขาไม่ต้องการฮูหยินใหญ่ผู้นี้ ความผิดข้อหาไร้ทายาทก็เพียงพอให้หย่าขาดภรรยาแล้ว ทว่าอีกฝ่ายกลับคิดล้ำเส้นความอดทน ทำลายสมดุลที่เพียรสร้างร่วมกัน กลายเป็นนางผู้เดียวที่พยายามรักษาไว้ ความสำคัญเทียบไม่ได้ แม้แต่กับอนุที่เขาคิดรับเข้ามาอย่างซูลี่หลิน ไม่สิ นางไม่มีค่าเทียบเท่ากับเจ้าคนสารเลวแซ่ซูนั่นด้วยซ้ำ ยิ่งคิดดวงตาสีนิลก็ยิ่งวาวรื่น ผู้ใดบ้างเล่าไม่อยากเป็นที่รักของคนที่ตนรัก แม้นางเพียงยอมรับในเหตุผล และเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น แต่ไม่ได้หมายความว่าจะยอมให้พวกเขามาย่ำยีความรู้สึกของนางได้ ดวงตาภายใต้ขนตาที่เป็นแพหนาถูกกระพริบถี่ๆโดยเจ้าของ ใบหน้าเล็กหันกลับไปมองอดีตสามีเป็นครั้งสุดท้าย ริมฝีปากแดงเรื่อเปล่งคำพูดขึ้นอีกครา วาสนาและความรู้สึกที่เคยมีในอดีต ขอตัดทุกอย่างทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้ ลาก่อนหลันชิง ท่านเคยช่วยชีวิตข้า ข้าก็ช่วยชีวิตท่านตอบแทนไปแล้ว เราสองคนถือว่าไม่ติดค้างกันอีกต่อไป วอนขอรักแท้ที่มั่นคง เพียงหนึ่งยวนยางยืนยงจนแก่เฒ่า มันช่างห่างไกลจากตัวนางในยามนี้เสียเหลือเกิน ร่างบางของอินซือก้าวจากห้องหนังสือมาไกลลิบ นางเร่งฝีเท้ากลับไปยังเรือนเสียของตนโดยไว ไม่คิดแม้แต่จะหันกลับไปมองอดีตสามีหมาดๆของตัวเองอีก เสี่ยวอิงและเสี่ยวหยวนสองสาวใช้คนสนิท ยามนี้ยืนรออยู่หน้าเรือนด้วยท่าทีกระวนกระวาย พอสายตาเห็นผู้เป็นนาย พวกนางก็มีสีหน้าโล่งใจออกมาทันที หูหยิน เสี่ยวอิงขานเรียกผู้เป็นนาย นางไม่กล้าถามเรื่องที่อีกฝ่ายขอหย่ากับนายท่านตรงๆ ทว่ายามนี้ข้าวของที่สั่งให้เก็บเตรียมไว้ถูกขนไปให้อาจิ้นนำขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้ว สาวใช้พันรู้สึกคล้ายจะวิงเวียน พวกนางเก็บของเสียจนกระดาษสักแผ่นก็ไม่เหลือแบบนี้แล้ว ถ้าเกิดเจ้านายหย่ากันไม่ได้จะไม่ยิ่งยุ่งยากไปกว่านี้หรอกหรือ ปิ่นซือส่งรอยยิ้มขบขัน ดวงตากลมสีนิลพาวระยับ มือเล็กล้วงกระดาษสำคัญมาสะบัดเบาๆ กิริยาท่าทางแสดงออกถึงความขี้เล่นที่น้อยครั้งจะยอมให้คนนอกได้เห็น พวกเราไปกันเถอะ เจ้าสองคนเก็บข้าวของเรียบร้อยแล้วใช่หรือไม่ เมื่อเห็นกระดาษที่โบกอยู่ในมือเจ้านายไหวๆ สาวใช้ทั้งคู่พลันยิ้มแย้มยินดีตาม ในที่สุดหูหยินของพวกนางก็ได้อิสระสมใจแล้ว เสี่ยวอิงนั้นแทบหลั่งน้ำตาแห่งความยินดี แม้ยามแรกนางจะหวังให้นายท่านเอ็นดูฮูหยิน ทว่าเรื่องราวที่ประสบพบเจอในช่วงที่ผ่านมาทำให้สาวใช้นึกดีใจมากกว่าที่นายหญิงของตนหมดเวรหมดกรรมเสียที คนพวกนั้นไม่มีใครเห็นคุณค่าในตัวฮูหยินของนางสักนิด ทั้งที่อีกฝ่ายทุ่มเทให้มากเพียงใด เดิมทีเป็นคุณชายไหถังที่แม้แต่ฮองเฮายังมีพระประสงค์จะพบหน้า เจ้านายของนางก็ยังยอมทิ้งฐานะเพื่อบุรุษมักมากเยี่ยงในท่าน แต่งมา2 ปีไม่เห็นความดี ไม่มองแม้แต่ความชอบ อนุและสาวใช้อุ่นเตียงมากมายที่ถูกรับเข้ามาสร้างปัญหาให้ไม่ใช่น้อยทว่าหาได้มีผู้ใดแยแสไม่ เสี่ยวอิงพลันกระทืบเท้าสาปแช่งคนสกุลหลันยังขัดเคือง ที่นี่พรากแม้แต่รอยยิ้มที่นางกับพี่เสี่ยวหยวนเคยเห็นจนชินตาไปสิ้น แม้จะยิ้มแต่ละคราก็ยังต้องรักษาบุคลิกอันเป็นภาพลักษณ์ของภรรยาเอกไว้เพื่อปกครองเรือนหลังที่เต็มไปด้วยสตรีอีกมากมายแล้วได้อะไรกลับมาบ้างเล่าสามีเห็นผู้หญิงอื่นดีกว่าส่วนแม่สามีก็เอาแต่ปกป้องลูกชายกับชื่อเสียงตนเองพอคิดมาถึงตรงนี้จากที่อินซือเป็นคนสั่งให้เร่งจากไปก็กลายเป็นเสี่ยวอิงเสียอีกที่รีบร้อนพาเจ้านายกระวีกระวาดเดินมายังด้านหน้าโดยมีเสี่ยวหยวนตามมาติดๆจนแทบจะวิ่งกันเลยทีเดียวปิ่นซือมิได้กล่าวขัดคนของตนนางเร่งฝีเท้าก้าวออกจากบ้านสกุลหลันด้วยความเร็วเช่นกันผู้ใดเล่าจะล่วงรู้ได้ว่าหูหยินผู้เฒ่าจะตื่นมาขัดขวางนางไหมรวมทั้งอดีตสามีเองก็ด้วยเกิดเขานึกเปลี่ยนใจภายหลังนางก็แย่สิจริงหรือไม่ดังนั้นหวินซือผู้ยึดถือคติถอยเพื่อตั้งหลักจึงไม่คิดฝืนแรงต้านสาวใช้อีกทั้งยังเพิ่มความเร็วขึ้นอีกด้วยร่างบางก้าวออกมานอกกำแพงสายตามองเหล่าคนเฝ้าประตูที่ค้อมกายทำความเคารพพลางโบกมือให้พวกเขาหยุดกิริยาลงเสียงใสเอ่ยราบเรียบไม่บ่งบอกอารมณ์ ไม่จำเป็นต้องทำความเคารพใดข้าอย่าขาดกับนายท่านของพวกเจ้าแล้วนับแต่นี้หาใช่ฮูหยินใหญ่สกุลหลันอีกต่อไปหญิงสาวกล่าวเพียงประโยคสั้นๆไม่คิดให้ความสนใจในท่าทางตกอกตกใจของทุกคนที่อยู่ด้านหลังตนเองสักนิดก่อนที่จะก้าวเดินไปยังรถม้าที่บรรทุกสัมภาระเสียเต็มคันที่จอดอยู่ข้างคฤหาสน์ซึ่งคนขับกำลังมองมาพอดีเมื่อเห็นพวกนางสามคนอีกฝ่ายก็เผยรอยยิ้มพร้อมร้องเรียกด้วยน้ำเสียงยินดี หูหยินพี่เสี่ยวอิงพี่เสี่ยวหยวนอาจิ้นโบกมือให้พลางก้าวมารับห่อผ้าจากมือสาวใช้ที่อยู่ข้างกายอินซือเขานำทุกอย่างขึ้นไปเก็บในรถม้าอย่างดีก่อนจะก้าวขึ้นประจำที่คนขับเตรียมพร้อมทันทีร่างบางเหลียวมามองหน้าคฤหาสน์สกุลหลันอันกว้างใหญ่ที่มีป้ายอักษรงดงามทรงพลังว่าหลันอีกครั้งดวงแก้วสีนิลกระจ่างใสท่ามกลางความมืดในยามราตรีใต้ฝ่าเท้าของนางคือพรมหิมะสีขาวสะอาดตาและกลีบเหมยฮวาสีแดงสดที่ร่วงหล่นจากการผลิบานต้อนรับเหมันที่เริ่มมาเยือนมองแล้วช่างเสียดแทงในตาราวกับผืนผ้ารองเตียงของนางกับเขาในค่ำคืนนั้นเสียเหลือเกินมือเรียวเล็กยื่นออกมานอกหน้าต่างรถม้า มองเห็นข้อมือขาวราวกับผลึกส่องแสง แต่ถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นรอยแผลเป็นสีชมพูเป็นลายเส้นเด่นชัด บนฝ่ามือขาวมีกระพวนหยกสีเขียวสลักลายมงคล เพียงแค่ดูก็รู้แล้วว่ามิใช่ของดาษดื่นที่คนทั่วไปจะครอบครองได้หวินซือมองสิ่งของที่ถืออยู่ด้วยสายตาเย็นชา ก่อนจะสะบัดมันทิ้งลงบนพื้นอย่างไม่แยแส ภาพที่ตนเองลากบุรุษตัวโตกว่าถึง2 เท่าผุดขึ้นมาในความคิด นางแบกอีกฝ่ายพลางล้มลุกคลุกคลานหลายต่อหลายคราด้วยความที่เขาตัวหนักและนางตัวเล็กพากันล้มกลิ้งตกจากสะพานก็หลายครั้ง เวลานั้นหวินซือมองคนหมดสติที่ศีรษะมีแต่เลือดแล้วจึงเลือกกัดฟันทนไม่ใส่ใจความเจ็บของมือตัวเองเพื่อจะพาอีกฝ่ายไปพบหมอและเพราะเหตุการณ์ช่วยชีวิตเขาในครั้งนั้นทำให้มือซ้ายที่ถูกกิ่งไม้ทิ่มแทงไม่อาจใช้งานได้เหมือนปกตินางจึงไม่สามารถทำเครื่องประดับที่ชอบได้จนต้องยอมละทิ้งชื่อคุณชายไห่ถังในยามนั้นทว่าแม้เวลาจะล่วงเลยมาถึง2 ปีแล้วมือของนางก็ยังคงไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้อยู่ดีสิ่งที่สูญเสียไปแล้วหญิงสาวหาได้แยแสไม่ทว่าเมื่อคิดถึงการกระทำที่อีกฝ่ายตอบแทนกลับมานั่นคือการคิดใช้ประโยชน์จากนางเพื่อสูลี่หลินจนเวลาสุดท้ายหวินซือพลันแค่นยิ้มบางเบาพร้อมด้วยน้ำเสียงที่แสดงถึงความเย็นชาอย่างที่สุด มันน่าปล่อยให้ตายไปตั้งแต่ตอนนั้นนัก คนสารเลว ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ